อย่างนี้ไหม การใช้งานมันใช้อย่างนี้ใช่ไหมครับ ขยมหน่อยขยมหน่อยมันรับน้ำหนักได้นะ ก็สวัสดีนะครับ ก็วันนี้ผมจะมารีวิวบันไดลิงนะครับ บันไดลิงอันเนี้ยเป็นบันไดลิงรถออฟโรดนะครับ ที่ผมได้เข้ามานะครับ สามารถนะครับนำไปเป็น option เสริมของรถยนต์ได้นะครับ อย่างเช่น เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดูนะครับ ลูกค้าเก่าของผมเนี่ยเอาไปติดท้ายรถ Land Cruiser 60 นะครับ แล้วก็อีกเคสหนึ่งเนี่ยก็เขาก็เอาไปติด Toyota Tiger 4 ประตูนะครับ ก็บันไดลิงอันเนี้ยคู่ละ 1,900 บาทนะครับ เป็นบานพับอย่างนี้นะครับ คือรูน็อตตรงนี้เป็นรูน็อตเบอร์ 14 คือแล้วแต่เจ้าของรถนะครับว่าจะคิดไอเดียในการไปติดตั้งตรงไหน คือมันเป็นของเล่นที่ฟรีสไตล์แล้วแต่เจ้าของรถแล้วแต่ความชอบเจ้าของรถเลยที่ว่าจะเอาไปติดนะครับผมก็วันนี้คู่ละ 1,900 บาทนะครับ มีสินค้าเลยหรือว่าถ้าสมมติสินค้าผมหมดสต็อกเนี่ยก็รอของ 15 วันนะครับผมสามารถสั่งจองกันได้เลย เดี๋ยวผมจะแปะชื่อเพจผมไว้นะครับ โอเคครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ